ต้นตำรับว่า รัฐบาลโปร่งใสเนี่ยนะ
ครับ
ออกมาเพื่อที่จะให้มีหน่วยงานต่างๆ6หน่วยงานกลั่นกรองโครงการที่ร่วมทุนเกินกว่า 1,000 ล้าน
ครับ
นะครับและให้ครม.พิจารณาปรากฏว่าเขาเลี่ยงเรื่องนี้เนื่องจากว่าเห็นว่าถ้าเป็นอย่างนั้นกระบวนการมันช้าและมันจะโปร่งใสเกินไปจะตรวจสอบได้เกินไปเขาก็เลยเลี่ยง
ครับ มาใช้วิธีอย่างที่คุณสมชายเล่าเมื่อสักครู่เนี่ยนะฮะ
ใช่ ฮะซึ่งผมเล่าให้คุณสันติสุขฟังต่อนะฮะว่าเขาส่งเรื่องนี้ที่จะหลีกเลี่ยงเตรียมการหลีกเลี่ยงพรบร่วมทุนตั้งแต่วันที่10มกราคมปี46ฮะ
ตั้งแต่ปี46เลยเหรอฮะ
ตั้งแต่ปี46เขาเตรียมการที่จะเลี่ยงพรบร่วมทุนแล้วก็ส่งเรื่องนี้ให้กฤษฎีกาตีความ1ปีเต็มๆฮะ
ครับ
10มกราคม46ถึง5มกราคม47ฮะ
ครับ
คือตอนสมัยคุณเทิดพลอากาศเอกเทิดศักดิ์สัจลักษณ์เนี่ยนะครับเป็นกรรมการผู้จัดการอยู่เนี่ยเขาส่งให้กฤษฎีกาตีความเมื่อวันที่10มกราคม
ครับ
ทีนี้กฤษฎีกานะครับก็ตีความมาเอาประมาณเดือนมิถุนาเนี่ยฮะมิถุนายนเนี่ยนะครับ ก็คุณหญิงคุณพรทิพย์จาระเนี่ยนะเขาตีความมาลงวันที่6มิถุนายน46เนี่ยนะครับบอกว่าไอ้สิ่งที่ทางทท.บอกว่าสินค้าคงคลังของ
ครับ
สินค้าปลอดภาษีเนี่ยถือเป็นส่วนหนึ่งของเงินลงทุนไหม
อืม
กฤษฎีกาก็ตอบว่าเป็นส่วนหนึ่งของเงินลงทุน
ครับ
เมื่อมีการเปลี่ยนกรรมการผู้จัดการใหญ่นะครับคุณบัญชาปัตนาพรเข้ามารักษาการเนี่ย การท่าอากาศยานเนี่ยก็ส่งเรื่องให้กฤษฎีกาทบทวนอีกครั้ง
อืม
ส่งวันที่28กรกฎาคม46 ส่งไปทบทวน
ครับ
คุณพรทิพย์จาระเลขา ของกฤษฎีกาก็ส่งหนังสือกลับมา8กันยานะ46เนี่ยบอกว่าปฏิเสธจะทบทวนเพราะว่าไม่มีข้อมูลใหม่
ครับ
แล้วก็ ไม่ได้หยุดแค่นั้นนะทท.ก็ไม่ได้หยุดแค่นั้นแล้วทท.เนี่ยนะครับก็ส่งหนังสือไปใหม่
ครับ
วันที่31ตุลาคมอ้างว่าได้สอบถามอธิบดีกรมบัญชีสหกรณ์แล้วสอบถาม อธิบดีกรมพัฒนาธุรกิจการค้าแล้วว่า สินค้าคงคลังไม่ถือเป็นสินค้าทุน
ครับ อยากที่จะไม่ให้ถึง 1,000 บาท 1,000 ล้านบาทพูดง่ายๆดูทรงแล้ว
1,000 ล้านบาท ทีนี้มันมีทีเด็ดกว่านั้นฮะคุณสันติสุขก็คือว่าคุณบัญชาเนี่ยมาให้การรับสารภาพกับอนุกรรมาธิการฮะ
ฮะ ครับ
ถามว่าเราถามว่าทำไมถึงต้องส่งกันบ่อยจังเขาบอกว่า
อืม
โดนเรียกไปพบ โดนคุณสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจเรียกไปพบ
มีให้การไว้อย่างนี้เลยนะฮะ
ครับมีให้การอย่างเงี้ยและก็คุณสุริยะเนี่ยบอกว่าให้ไปทบทวนเสีย
มีบันทึกไว้ ลายลักษณ์อักษร อืม
ส่งเรื่องให้ทบทวนคุณบัญชาก็ให้การกับเราว่า ส่งเรื่องไปทบทวนแล้วกฤษฎีกาก็บอกว่าไม่มีข้อมูลใหม่ คุณ
อืม
สุริยะและทีมงานนะฮะตอนนั้นคุณอะไรอะชัตตาพิมุกฮะ
ครับ
ที่ปรึกษาเนี่ยผมจำนามสกุลแกได้อย่างเดียวแต่จำชื่อไม่ได้นะที่มีอยู่ในชื่อของ
ครับ
CTX ด้วยนะฮะ
ครับ
ก็แนะนำนะฮะบอกว่าเอาอย่างนี้สิ ถ้ากลัวว่ากฤษฎีกาไม่ทบทวนนะให้ส่งเรื่องนี้ไปถึงคุณวิษณุเครืองาม
อืม
แล้วคุณวิษณุเครืองามเนี่ยเขามีอำนาจในฐานะที่นายกรัฐมนตรีมอบหมายให้ดูกฤษฎีกา
ครับ
สามารถสั่งให้กฤษฎีกาทบทวนโดยไม่ต้องมีข้อมูลใหม่เลย
ครับแล้วก็ทำไหมฮะ
ทำครับ แต่คุณวิษณุเนี่ยแกก็นักกฎหมาย
อืม ครับ
แกก็ป้องกันตัวฮะ
ครับ
ไม่ทำหนังสือสั่งการเองให้เลขานุการฮะทำหนังสือสั่งการคือคุณสุขุมพงษ์โง่นคำ
ครับ
ซึ่งเป็นรองเลขาธิการนายกหมายถึงเลขาของคุณวิษณุเนี่ย ทำหนังสือไป ให้กฤษฎีกาทบทวนใหม่ ปรากฏว่ากฤษฎีกา ตีความลงมาวันที่5มกราคมปี47ไม่ทบทวนทบทวนนะแต่ว่าก็พิจารณาแล้วก็ต้องบอกว่า จะต้องถือว่าสินค้าคงคลังเป็นส่วนหนึ่งของเงินลงทุน
ครับ
พอตีความอย่างนี้คุณสันติสุขเมื่อไม่สำเร็จเนี่ยเขาไปทำไงรู้ไหมฮะ
ฮะ
เขาไปจ้างบริษัทที่ปรึกษาจ้างสถาบันทรัพย์สินทางปัญญาแห่งจุฬานะฮะ
ครับ นะ
คือคุณสิงหเทพเทพกาญจนาจำชื่อนี้ไว้นะ
ครับ ฮะฮะ
ไปตีความไปกำหนดมูลค่าของโครงการ
ครับ
ไม่ให้ถึง 1,000 ล้านนะ
อ่า แล้วก็ออกมาปรากฏว่าไม่ถึง1,000 ล้านจริง
ออกมาก็คือว่าลงทุน800 กว่าล้าน
ๆครับ เข้าไปทำยังไงฮะมันถึงลดลงมาเยอะขนาดนั้น
813ล้านนะ เขาไปกำหนดว่า อันนี้เป็นเขา ก็ไปกำหนดโดยอะไรต้องเรียกว่าช่อฉนนะฮะมีการคำนวณโดยช่อฉน
ครับ ฮะ ไปคิดค่าเสื่อมมาหัก
ว่าพื้นที่ 5,000 ตารางเมตรนี่นะครับ ลงทุนของภาคเอกชนเนี่ย400 กว่าล้านภาครัฐอีก400
ครับ
กว่าล้านนะครับก็เป็น800 กว่าล้าน
ครับ
คือหลังจากที่เลี่ยงเรื่องสินค้าคงคลังไม่ได้ผลแล้วก็ไปกำหนดมูลค่าเงินลงทุนเนี่ยนะครับให้ต่ำลง
ครับ
ทีนี้มันมีข้อสังเกตอย่างนี้ไงว่า ในร้านค้าปลอดอากรเนี่ยนะครับ 5,000 ตารางเมตรเขากำหนดเงินลงทุนเนี่ย800 กว่าล้านแต่ มันมีพิรุธครับ
ครับ
พื้นที่เชิงพาณิชย์ 20,000 ตารางเมตรมากกว่า 4 เท่าเนี่ย
ครับ
กำหนดเงินลงทุน อีก800 กว่าล้านอีก
ครับ
คือถ้าเด็กเทียบบัญญัติไตรยางศ์นะครับมากกว่า 4 เท่าถ้ากำหนดเงินลงทุนนะครับก็ต้องเป็น 3,200 ล้านถูกไหมฮะ
ครับโดย
ถ้าสินค้าเชิงพาณิชย์ถ้ากำหนดมูลค่าของร้านค้าปลอดอากรถูก
มัน ครับ
ใช่ไหมครับต้องเป็นอย่างนั้นปรากฏว่าเขากำหนดอย่างนี้
ครับ อืม
แล้วเราสอบถามเรื่องนี้จากคุณสมบัติเดชาพานิชกุล
ครับ
ซึ่งเป็นกรรมการของกลุ่ม King Power กรรมการผู้จัดการนะมาให้ปากคำกับเราเขายอมรับฮะ
อืม
ว่าเฉพาะเขาเนี่ยลงทุนในการตกแต่งนะฮะในการตกแต่งคือสร้างบูธสร้างร้านค้าเนี่ยในสินค้าปลอดอากรเนี่ย600
ครับ
ล้านนะ
ครับ
ยังไม่รวมสินค้าคงคลัง
ครับ
ซึ่งสินค้าคงคลังเนี่ยคุณวิชัยลักษณ์ศรีอักษรเนี่ยให้สัมภาษณ์หนังสือพิมพ์กรุงเทพธุรกิจไว้
ครับ
ฉบับวันที่3มกราคมปี50เนี่ยบอกว่าเฉพาะสินค้าคงคลังเขาลงทุนไป 4,000 ล้าน
อืม
คุณสันติสุข
ครับ
เห็นไหมฮะแล้วก็
ฮะฮะ เอาเป็นว่าที่กฤษฎีกาตีความมาเนี่ยถูกต้องแล้ว
ครับ กฤษฎีกาตีความมาถูกต้องว่ามันเกิน
ที่ว่ามันเกินแน่ๆเนี่ย อืม
วิธีคำนวณนะฮะ
ครับ
แต่ว่ากฤษฎีกาตีความมาเฉพาะเรื่องของ
ก็เขาถามไปแค่นั้นก็ต้องตอบมาแค่นั้น
ร้านค้าเชิงพาณิชย์เท่านั้นเองนะ
อืมครับ
ที นี้ถ้าตีความอย่างนี้เนี่ย คุณสันติสุข ก็แล้วก็ทางทท.ไปยึดตามนี้นะครับ
ครับ
King Power หลุดทันที เพราะเขาบอกว่าเขาไม่รู้เรื่อง
อ่า
เป็นการกำหนดของภาครัฐไง
ครับใครจะไปรู้หรอว่าต้องเข้าเงื่อนไขอะไร
ใครจะไปรู้ ฮะ
อ้างอย่างนี้หลุดได้ไหมฮะ
หลุดฮะหลุดในชั้นศาลเลย
อืม ครับ
นะครับแต่ถ้าพิสูจน์อย่างที่ผมบอกฮะ
ฮะ
ว่า
ให้มันเห็นกระบวนการมาตั้งแต่ต้น
อย่างที่เราสอบสวนว่าเขารู้อยู่แก่ใจว่ามันเกินพันล้าน
อืมครับครับ
เพราะว่าสต็อกเขามี 4,000 ล้านและเขาลงทุนเฉพาะเรื่องของการตกแต่งเนี่ย600 กว่าล้าน
ครับ
ยังไม่นับพื้นที่ร้านค้าเชิงพาณิชย์นะฮะเขาลงทุนไปอีก
ครับ
1,700 ล้านฮะ
อืม
แล้วก็ยังไม่นับพื้นที่ที่เป็นที่ดินอาคารของการท่าอากาศยานที่ต้องคำนวณเข้าไป
ครับ
อีกหลายพันล้านฮะ
ครับ
ซึ่งคำนวณผิดด้วย
อืมครับแม่
อันนี้แหละฮะ
วันนี้ก็เห็นภาพชัดแล้วนะฮะว่ามันมีกระบวนการเป็นไงทั้งสองสัญญาเลยนะฮะ
ครับ ใช่ครับ
ทั้ง เขตในการขายสินค้า ปลอดภาษีแล้วก็การบริหารพื้นที่เชิงพาณิชย์สองสัญญานี้ผลประโยชน์รวมกันก็หลายแสนล้านบาทอยู่
ครับ ใช่ครับ
ทีนี้คำถามสุดท้ายถามนิดนึงว่าอยากจะให้กรรมการทอท.เนี่ยดำเนินการยังไงต่อไป
ครับคือเรื่องนี้นะครับหนึ่งนะฮะทางคณะกรรมาธิการนี้สรุปว่าทท.จะต้องยกเลิกสัญญานะฮะ
ครับ
อันที่สองเนี่ยครับจะต้องดำเนินคดีกับผู้ที่กระทำผิดร่วมกันทั้ง King Power
ครับ
ทั้งบอร์ดทท.เก่าทั้งกรรมการคัดเลือกและก็ทั้งนักการเมือง
ครับ
นี้เราโฟกัสเลยฮะว่าต้องเป็นคุณสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจและคุณทักษิณชินวัตร
คุณทักษิณด้วยเหรอฮะ
คุณทักษิณด้วยครับในฐานะประธานคณะกรรมการพัฒนาท่าอากาศยาน
ครับ
ที่ไปสั่งตั้งอนุกรรมการแล้วไม่กำกับดูแลหรือไปสั่งการอีก
อืม ครับ
นอกจากนี้เราต้องให้คืนค่าแป๊ะเจี๊ยะฮะ คือ King Power นี่ไปเก็บค่าแป๊ะเจี๊ยะด้วยนะครับคุณสันติสุข
ครับ
ไปเก็บค่าแป๊ะเจี๊ยะคือค่าแรกเข้าของร้านค้าที่มาเช่าช่วงฮะ
อ๋อพอได้สัญญาไปแล้วก็ไปปล่อยต่อนะฮะอืม
ครับ ฮะซึ่ง ในสัญญาในเงื่อนไขของการ TOR หรือเงื่อนไขการได้มาซึ่งสัญญาเนี่ย
ครับ
ไม่อนุญาตให้เก็บเรื่องนี้ฮะ
อ๋อพอไปเก็บอันนี้เป็นเหตุผลหนึ่งหรือเปล่าฮะที่ทำให้ร้านค้าเขาต้องขายของแพงด้วย
ถูกต้องครับ
อืม
ถูกต้องครับไปเก็บค่าแป๊ะเจี๊ยะเขาวันก่อนเนี่ยเราเอาหลักฐานใบเสร็จค่าเก็บค่าแป๊ะเจี๊ยะฮะให้กรรมการให้อะไรผู้อำนวยการท่าอากาศยานสุวรรณภูมิคนก่อนฮะคือคุณสมชัยสวัสดิผลดูฮะ
ครับ ครับ ครับ
ตอนสอบสวนเขาบอกว่าอย่างนี้เก็บไม่ได้อย่างนี้เก็บไม่ได้ผิดเลย
ครับอันนี้คือสิ่งที่บอร์ดควรจะดำเนินการต่อไป
ครับ ใช่ครับใช่ครับ
ครับแม้วันนี้ต้องขอบคุณคุณสมชายนะครับเสียดายเวลาน้อยไปนิดนึงแต่เท่านี้ก็เห็นภาพรวมชัดเจนมากทีเดียว
ครับ ครับยินดีครับ ครับ
ครับต้องขอบคุณมากครับ
ครับครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ นั่นก็คือคุณสมชายมีเสนนะครับอนุกรรมาธิการที่ศึกษาเรื่องนี้อยู่โดยตรงเลยก็ได้เห็นภาพนะฮะว่า King Power กับการไปทำสัญญาในทอท.เนี่ยมีปัญหายังไงบ้างก็ต้องติดตามต่อไปนะครับว่าการแก้ปัญหาจะเป็นอย่างไรแล้วช่วงนี้เรารีบพักกันเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาติดตามรู้ทันประเทศไทยต่อครับ